สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮทุ่งนา <laughs>
ย่างเตะ อั่น บานจกเด้อ
บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮทุ่งนาค่ะพี่น้อง หญ้าหกหกค่ะคุณ
เอฟซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่านาคือรกแท้เสี่ยยาวว่า
บ่หกจั่งใด
<laughs> บ่รกจั่งใดหัวแต่ได้มานานี่
ปีหนึ่งก็
ปีหนึ่งหัวแต่ได้มานี่
ปีหนึ่งก็ว่าแต่สิมานี่ล่ะ บ่ได้เอาเครื่องมาตัด หญ้าหัดหมด เอา พาไปหาดำไร่ดำนา มันนั่งอยู่นี่มันบ่แล้วเด้อนาสามไร่หนึ่ง
เดี๋ยวจักหน่อยไปแดดอ่อนก่อน
ดำมื้อละมัดจั่งติ มื้อใดมันสิแล้ว
ดำ ครึ่งชั่วโมง หลังจากตะวันลับปลายไม้ ปั๊บ ดำครึ่งชั่วโมง
ปีนี้ได้ดำค่ะซุปี
ป๊าด ครึ่งชั่วโมงก็ได้บักหลายพู้นเด้อ
มื้อนี้สิให้ซุปเปอร์ยาวลองดำเบิ่งเด้อค่ะ เลาสิดำนาเป็นบ่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้บ่
อือ ดำนาบ่ได้ บ่ บ่ได้มาเป็นซุปเปอร์ยาวในซุมื้อนี้ดอก
<laughs> พาลงมาดูข้างล่างค่ะ นี่ บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ บรรยากาศทงหน้าค่ะ ทงไฮ่ทงหน้า น้ำเต็มสาคือเก่าค่ะ สาที่ห่อแมคโครมายกสะดุ้งค่ะ สานี่ แล้วก็นี่ไฮ่นี่ก็เอา บอกรถไถเพิ่นค่ะ เอาโรตารี่ค่ะ แนวปั่นดินค่ะมาปั่นให้ ก็ปั่นเรียบร้อยค่ะ เหลือแต่น้ำคันคู่ค่ะ หกค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิให้ตาแล้วเอา ขับรถไถออกมาดัน หญ้าดัน ยูออกค่ะ ดันหญ้าออกน้ำคันคู่ นี่ ให้นี่ก็ ปั่นเรียบร้อยค่ะ นี่ ปั่นแห้งปั่นหม่องใดมีน้ำก็ ปั่นตมค่ะ ให้นี่ก่อนค่ะ ให้สุดท้ายก่อน นี่
คอขาด ปลาคอขาด
เป็นหยังมัน
ปลาคอขาด ปลาคอขาด
แสดงว่า มันถือกอัน มันถือกหยังล่ะ
เพื่อจอดรถ
ปลาอยู่ไฮ่นี่ค่ะ อยู่หันสิเป็นบวก
มันเหมือนมีใครโทรมา
โรตารี่ปั่นหัวมัน
เนี่ยลองจับดูสิ
<laughs> ปลาคอใหญ่ ถือ
ที่นอนงาน
โรตารี่ปั่น
มันกลม
ดำไฮ่ดำหน้าค่ะ วิถี วิถีชีวิตชาวอีสาน นี่ก็ต้นอินทผลัม ปลูกแจมกันไว้ ไม่ค่อยมีเวลามาค่ะ ปลาบ่อนนะคะมุมนั้น มันเป็นบวกอยู่หันปลาอยู่หัน อันนี้ซุปเปอร์ยาวค่ะ คอยทาเล่าดำหน้าแล้วเลยไปดำค่ะมื้อนี้ <laughs> คอยทาแล้วว่า เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ไหมวะสัน เราก็เลยลงดำเลยมื้อนี้เพิ่งค่ะวิธีเราดำค่ะเอา ดำเป็นบ่
ปลามันคอขาด
เป็นไดเป็นได แล้วพี่น้อง
อาสิมันโดนอะไร
เฮาก็ทำท่าท่าไปค่ะว่าเฮ็ด ดำไร่ดำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงเมียได้บ่
ไถปาน แม่แว่น
เขาทำได้
คอขาดเพราะว่ามันโดนรถไถปาน
ครับ เพิ่นก็เลยย้านเสียฟอร์มค่ะย้านอ่า ปะโธ่เป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้นะ เป็นหยังสิ เป็นหยังสิดำบ่เป็นนะ <laughs> เอาดำเป็นอยู่ ข้อยก็สำบายตัวเนาะบาดนี้ ข้อยบ่ได้ลงดำเนาะ ให้เลาดำเนาะ
ต่ำเนาะ
มันปีนี้บ่ได้เก็บหัวโปมือปานใดค่ะเพราะว่า เอารถไถใหญ่ลงปั่นให้ได้ค่ะปีกายนี่ เหน็บเอาค่ะเอาอันซักหลุมเอาคือบ่ได้ปั่นค่ะ ไถดำเร็วกว่ากันเอาตาซิดกับ
แกนที่หยังไป
ซุปเปอร์ยาว
กินลองดมบนดู
ไฮนี่มันเป็นหินค่ะมันเป็นหิน มันเป็นหินก็ขันบ่ ไถนี่ขันบ่ไถบ่ปั้นนี่ เอารถไถมา ไถเกียดหญ้าเด้อเด้อตาสิด ขับรถไถออกมาเกียดเอาเด้อดำนาแล้ว
เหม็นกุ๊บเลย
หืม
เหม็นกุ๊บเลย
เป็นหยังเกาะ
มื้อเหม็นกุ๊บเลยปลาตายหลาย
บ่ตายจั่งใดมันมีปลางานนี่ ปลา มันเข้าบ่ มันเข้าเดียด
นิดหน่อย คือว่า
เอาขึ้นมายัง ดำซ้ำนี่กระจุก การโรคกระเพาะขึ้นอีกแล้ว
จุกท้องครับพี่น้องขึ้นมาพักผ่อน เบิ่ง คุณแว่นสีดำหน้าครับบัดนี้ ดำเป็นบ่
ดำบ่เป็นดอก
ฮะ
บ่เป็น
อืม
เฮ็ดเป็นบ่ได้ดอก
เบิ่งถือมัดกาก็บ่คือแล้ว เบิ่ง ต้นละนาทีพู้น
อืม
<laughs> สั่วสิเบิดกามัดนั้นสิบ่ มื้ออื่นเช้าพู้นบ่ หึ
เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆธรรมดาแหล้วเนาะ
เอ้ย
อืมมีแต่ขี้หินพี่น้องเอ้ย
มือหนึ่งพีออกมาไว้ มือข้างนั้นเนี่ย ในขณะที่มือข้างหนึ่งเสียบลง มือข้างหนึ่งพีออกไว้ เข้าใจบ่ มือข้างนั้นนี่พีออกมาไว้ แงะออกมา หยิบปั๊บเสียบลงเลย
มาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
ไว้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้ว่าหั้นแหม บ่เห็นเด้
เฮ็ดอีก
น้องน้ำ ไปหาบกามาน้องน้ำเร็ว พู้นน่ะกาอยู่พู้นน่ะ เอาโทรศัพท์มาไว้นำพี่ก่อน เอาโทรศัพท์มาไว้นี่ก่อน
มาโลดผู้ละมัดสองมัด
โอ้ย โอ้ทำไมมันลืมไปแล้ว กระโดดไม่ทันเลยนั่น
ไปต้นไผ่ก็ไปหิ้วก้าไป ไปหิ้วก้าช่วยพี่น้ำไป
ต่อไปไปน้ำเลย
เอาคนละสองมัดนะลูก หิ้วมา
นั่นมีดมามีดเด้อ มีดก็หัน อ้ามใครเป็นบ้าหรือมันนี่ผมมาไงฮะ หมอยังเจอเธอได้มัน เป็นบ้าขี่ขาดนี่บันมานี่เร็วมีอันนี้ไปปาดกาไปกัน
ไปเอามาคนละสองมัด
เดี๋ยวคนละสองมัดไปเร็ว
ข้างละมัด
ไปคนละสองมัดกันเลยลงมาเลย ไปหินลาย หินลาย เดี๋ยวบาดขาเลย มันมาไหนเป็นเจ็บให้ในกันเลย โอ้ยน้ำมัน
อย่าดำถี่หลาย
หาหมองปักบ่ทันได้อยู่นี่มีแต่ขี้หิน
หินแห่เนาะ ทิ้งลงเลย โยนลงให้นาเลย <laughs> ต้นไผ่อยากดำบ่ต้นไผ่ อยากดำนาบ่ ดำเป็นบ่ อย่าเหยียบต้นมะพร้าว พ่อเด้อนี่ ต้นมะพร้าวนะนี่
เฮ้ยอย่ามาทับแล้ว นั่นไง
ไป
ไป รอด้วยไม่ได้หรอ
แม่น ค่อยๆไป
นี่มันมีน้ำอยู่นะ
ปะปะบัดนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งงาน ให้นี่มันก็สูงกว่ากันนะแต่ว่า ให้นี่แหละ แกนั่นน้ำมาถึงตอน ว่าได้บอกมันดันลงมาพี่เว้ย เมื่อยเลยพี่น้อง เมื่อยหลายเมื่อยหลาย ดำนาดำนา เหลืออยู่ หนึ่งสอง สามงานนะครับงานนี้ใหญ่มากเนี่ย งานนี้งานใหญ่กว่าหมู่
หลังจากที่เราดำนาเสร็จแล้วค่ะ ใครว่าใครอยากเห็นลิงคือปะยาว ดำนาขึ้นมาแล้วค่ะ มันก็มาลอยเหรียญน้ำบาทที่นี่ โอ้โห ตอนนี้มันโป๊อยู่นะเนี่ยนะ ตอนนี้มันโป๊อยู่ด้วยพี่น้องฝุ่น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  โอ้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  สาวสิเห็นดินะ ฮะ
ลงมาสิ
สาวสิเห็น
หืม
สาวสิเห็นดินั่น
ผู้สาวสิไม่เห็น
นั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ
หืม
เห็นงูเห็นงูน้ำ เห็นงูอยู่ในน้ำนั่นนะ
มาแม่
มันก็เปียกตัว
เอา
ขึ้นรถมันก็เปียกแหม
สั่งว่าเนาะ
แก่จั่งใด บ่ได้เอาส่งสาสันมานำ
เปียกกระซ้ามันหรอก
เปียกมันก็เปียกรถตัว
หืม
มันก็เปียกรถตัว
เอาผ้าห่อไว้ ผ้าห่อไว้นั่งซ้ำฮอดเฮียน
ค่ำแล้วค่ะ
อาบน้ำแล้วเลยดิ
เฮ้ย <laughs>
อาบน้ำแล้วเลย